คบผู้ชายคนนึง
อืม
มาได้ประมาณสองปีแล้วค่ะ ไปห้องไปนอนที่ห้องเขาบ้าง แต่ก็ยังแยกกันอยู่บ้างคบกันมาสองปี
อืม
แต่คือแบบเราไม่เคยมีอะไรกันเลยตลอดสองปีจับมือก็คือเหมือนแบบจับน้อยมาก
แสดงว่าตอนนี้คุณมดอยากโดน
อยากโดนมือมากขึ้นจับมือกันมากขึ้นใช่ไหม
เอางี้เอางี้ คือเอางี้ไม่หมายถึงว่าเอางี้
<laughs> แล้วเรามีความพยายามที่จะเริ่มก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะ
ทำไมอ่ะ เริ่มก่อนสิ
เราก็ไม่ชัวร์ว่าคือเขาอะใช่ผู้ชายหรือเปล่าเหมือนเขาไม่ชอบผู้หญิง
อะไรที่บอกแบบนั้นน่ะ
อ๋อ
ถ้าผู้ชายก็ต้องจับมือผู้หญิงบ้างอะไร
มดตอนนี้กลัวอย่างเดียวเลยเกย์ปะวันนี้เกย์ปะวะไปนอนมาไม่ได้โดนตัวกูเลยเนี่ยเคยนอนแขนเบียดกันไหม
ไม่เคยค่ะ
ฮะ
เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกันไหมคะ
เออค้างคืน
เคยสองครั้งค่ะ แต่ไม่เคยมีอะไรกัน
เฮ้ยไม่เข้าใจ
รักไหม
<laughs> ย้อนหน่อย
เอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานของสังคมสิ
นี่คือจริง
ก็ต้อง
นี่คือความจริง นี่คือโลกจริง โอ้ยอย่ามโน อย่าโลกสวย
เคยจุ๊บกันไหมหอมแก้ม
ไม่เคยค่ะ
บ้าบอ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้จียอนเดือดร้อน
เฮ้ย
นี่
กว่ามดอีกตอนเนี้ย
นี่ คุณมดเราก็นิ่งไปเป้าอ่ะ
เออ
เริ่มสิเริ่ม เราไม่ใช่เด็กแล้ว อายุสามสิบแล้ว โตแล้ว นี่คือคบกันมาสองปีแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรคืออะไร
นอกจากทางกาย
เออ
อ่ะขอทางใจหน่อยเขาเขา
เออ
support เราไงในฐานะของการเป็นแฟน
มารับมาส่งพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำยังไงให้แฟน หืน
หื่นลูกหืนนั่นเหม็นจียอนอยากให้มดตัดข้อสงสัยที่ว่าเขาจะเป็นกงเป็นเกย์หรือเปล่าอย่าพึ่งมโนและฟุ้งซ่านไปเองมีอีกหลายเหตุผลมากมายที่มดยังไม่รู้เพราะฉะนั้นมดต้องพิสูจน์
ทั้งๆที่มันเพิ่งเริ่มคบกันในวัยเนี้ยมันควรเป็นอะไรรู้มะมันควรเป็นมหาสมุทรแต่เนี้ยมันคือทะเลสาบ
ใช่ใช่
แห้งหมดเลย ต้องการน้ำชุ่มฉ่ำ
เราเป็นคนแต่งตัวเซ็กซี่ไหม
ไม่ค่ะ
โอ้ย
พี่ว่าเราสามารถสร้างความกุ๊กกิ๊กได้นะการเป็นผู้หญิงกุ๊กกิ๊กอะในในในที่ที่มันเป็นส่วนตัวของเราอะเราเราสามารถกุ๊กกิ๊กกับเขาได้
เออ อืม
แล้วเดี๋ยวค่อยดูปฏิกิริยา
ผู้หญิงเรียบร้อยก็ถูกแล้ว แต่ว่าคบกันมาสองปีหนูว่าไม่ต้องแอบแล้วอะค่ะตอนเนี้ยคือจุดเทียนไม่จำเป็น
ไป
พูดพูดตรงๆกับเขาเลย ว่าเราไม่มี
อ๋อเหรอ
sex appeal หรอ
เออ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 
อ่า
หรือแบบเออไปดินเนอร์แล้วก็แบบเออขึ้นห้องเลย
เออ
จริงๆแล้วผู้ชายอาจจะมีเหตุผลนะ
ใช่ใช่
ดังนั้นวันนี้คุณมดก็ลองอาจจะต้องเริ่มคุยก่อนไงเขาอาจจะให้เกียรติเรามากอยากให้รอให้เราแต่งงานกันด้วยซ้ำมันก็มีคนอย่างนี้อยู่จริงๆ
อืม อืมอืมอืม
พุธทอล์คพุธโทร อย่าลืมโทรนะ